สวัสดีครับท่านผู้ชม เหรียญที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้คือ นะครับเหรียญ หลวงพ่อทองคำนะครับหลวงพ่อทองคำ แห่ง Wat Traimit Witthayaram นะครับ Wat Traimit Witthayaram นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกด้านนะครับ อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีรูปหลวงพ่อทองคำแล้วก็ด้านล่าง จะมีตัวหนังสือแจ้งว่าเป็นวัดไตรมิตรนะครับวิทยารามนะครับ เหรียญ รุ่นนี้ ผมได้มาจาก แบงก์กรุงไทยนะครับสมัยที่ทำงานอยู่นะฮะ ท่าน กรรมการผู้จัดการใหญ่ตอนนั้นคือคุณศิรินทร์ นิมานเหมิน ท่านได้นำมาแจกให้พนักงานนะครับ ได้มาแจกให้พนักงานทุกคนนะครับนะผมก็ได้รับแจกมานะครับ